สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันก็ในช่วงบ่ายนะคะของมื้อวันที่สิบสองเดือนพฤษภาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะวันนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ชีปะขาวนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอีกอีกหนึ่งคลิปเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ลงไปต้องหวดนะคะพี่น้องคะอันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปหลังจากอ่าเมื่อวันผ่าผ่านมานะคะพอพี่น้องคะมื้อนี้แนวทางของปู่ชีปะขาวนะคะอ่าสิมีเพิ่มเติมบ่หรือว่าจังใดนะคะพี่น้องคะมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอืม
จ้ะ มื้อนี้ใกล้มื้อแล้วก็เลยมาถามเบิ่งสวัสดีค่ะปู่
กะ ค่ะ อันเลขอันอันบนนะสี่สองเจ็ดค่ะ
อ่าบนนี่สี่สองเจ็ดนะคะปู่
ค่ะ ข้างล่างเนี่ยอันเก้าแปดค่ะ
ล่างเก้าแปดค่ะ
อืม อันกับอันหนึ่งหาอืม
หนึ่งห้าค่ะ
อืม ข้างล่างน่ะ
ค่ะ
อ่า ปู่กะมีซ้ำนี่ล่ะอืม
ค่ะ
ปั่นให้เป็นตัวกันไว้เนาะค่ะเนาะอืม
ค่ะ
ให้ อ่า ไปลงทุนทุนเบิ่งนะคะ อืมบัดถ้า เอฟ ซี เพิ่นถูกใจถูกหยังเนาะค่ะเนาะ แต่ปู่เพิ่นก็ว่าเลขมันเข้าแล้วเพิ่นว่าเมื่อคืนนี่อืม
ค่ะ โอ้
แต่บ่รู้ว่ามันสิเป็นล่างหรือบน แต่ว่ามันเข้าแล้วว่าซั่นอืมปู่ว่านะอืม
ค่ะ
แต่จั่งใดก็อย่าลืมอันแต่อัดคลิปแรกไว้แน่ปู่เพิ่นว่านะอืม
โอ้ค่ะปู่
ค่ะ อ่าก็ให้ตัดเอานำแน่เลขอันเลขสามตัวนะคะ
ค่ะ
อืม ให้ตัดนำแน่ว่าซั่นปู่เพิ่นว่านะอืม
ค่ะ
อืมก็อยากให้อัน
ได้ค่ะ
อ่า อ่าส่องเบิ่งแล้วรวยเนาะสาย เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะให้ไปลงทุนเบิ่งนะคะให้ซื้อบนซื้อล่างนำแน่ค่ะให้ซื้อแต่บนบ่ได้ย้านออกล่างเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะปู่
อืมก็นั่นล่ะให้ส่องเบิ่งแล้วรวยมาเป็นสะพานบุญให้อ่าปู่ชีปะขาวก็อ่าดีใจปลื้มใจเนาะสาย เอฟ ซี บ่ถิ่มบ่ปะปู่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะปู่
อืมก็ฝากฝากนำส่องเบิ่งแล้วรวยนี่แหละค่ะ อืม
ได้ค่ะ
อืม ถ้ามีโชคมีหยังก็จั่งน้ำแดงมาขึ้นให้ปู่เพิ่นเนาะผลไม้เก้าอย่างเนาะค่ะเนาะ
ได้ค่ะปู่ค่ะ
อืม อืมผลไม้เก้าอย่าง อืมก็บอกปู่แล้วล่ะจุดธูปบอกคุมื้ออืมบอกเพิ่นว่าให้เข้าให้สาย
ค่ะ
เอฟ ซี ส่องเบิ่งแล้วรวยเพิ่นแหน่ให้บนล่างเลขสามโตวสองโตวสิเป็นอ่านโตดเป็นตรงก็ให้ให้เข้าบอกเพิ่นนะคะบวงสรวงเพิ่นไว้อยู่ค่ะ
ค่ะ
อืม อืมก็ก็ฝากนำส่องเบิ่งแล้วรวยในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะก็สาย
ค่ะ
เอฟ ซี ให้ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเนาะค่ะเนาะอืม
ค่ะ
ให้ปังๆงวดนี้เนาะค่ะเนาะอืม
ค่ะ
อืมปู่ก็มีฝากส่ำนี่ล่ะค่ะก็สิ
ได้ค่ะ
เพื่อหวยสิออกก็ปู่ก็สิจุดธูปไปเรื่อยๆบอกกล่าวให้เนาะค่ะเนาะให้ส่องอ่าเบิ่งแล้วรวยให้สาย เอฟ ซี เพิ่นถูกกันให้ได้มีทุนในวันข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะก็
จ้า
ปู่มีส่ำนี้ล่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะปู่สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แนวทางนะคะ อ่าจากปู่ชีปะขาวมันนี้มีเพิ่มเติมแนวทางเข้ามานะคะ หลังจากมือวันพระแอกเล่โทรมาถามอีกรอบนึงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมันนี้เพิ่มเติมเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะชุดบนนะคะ สี่สองเจ็ดนะคะ สี่สองเจ็ดล่างเก้าแปดกับหนึ่งห้านะคะพี่น้องคะสี่สองเจ็ดล่างเก้าแปดกับหนึ่งห้านะคะพี่น้องคะ บัดนี้อีกชุดหนึ่งนะคะชุดนี้คือเป็นชุดต้องวดนะคะ แนวทางของปูนะคะพี่น้องคะแอกระแสพ่อพี่น้องได้แคปหน้าจอทั้งสองทั้งสองคลิปเลยนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนำไปพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทาง จากปู่ชีปะขาวนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับอ่าแนวทาง ช่วงบ่ายนี้นะคะที่ปูนำมาเว้าสู่ฟังนะคะจังใดก็ให้พ่อพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งถ้ามักจะชอบแนวทางของปูนะคะอย่าลืมค่ะหยิบจับ ซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมในเด้อพี่น้องเด้อผู้ละใบสองใบนะคะหาเทียมมิโชคไปน้ำกันนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ชีปะขาวนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อพี่น้องคะเอาพ่อพี่น้องอยากให้เพิ่งรู้ด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดพ่อพี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะแอดกสิติดตามให้นะคะพ่อพี่น้องคะอ่าคอมเมนต์เข้ามานะคะ กะมีแนวทางอีกหลายแนวทางนะคะพี่น้องมื้อนี้กับวันที่สิบสองแล้วอีกสี่หามื้อเนาะก็สิประกาศผลนะคะแอดก็สิได้ติดตามให้นะคะพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อพ่อแม่อยากอ่าพ่อพี่น้องอยาก อ่าอยากได้แนวทางของอาจารย์ท่านใดก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ พ่อพี่น้องคะ เอาไข่เนาะพี่น้องมื้อนี้ฝนบ่ค่อยตกโอ้ฝนบ่ตก ตกเมื่อวานนี้นะคะตกเมื่อวานนี้อย่างแห้งเลยนะคะพี่น้องคะอย่างแห้งแต่ว่าบ่โดนปานใดประมาณ อ่าชั่วโมงนี่แหละพ่อพี่น้องคะประมาณชั่วโมงนึงหรือว่าสองชั่วโมงประมาณนั้นนะคะก็ดีอยู่ที่พี่น้องติดต่อฝนติดต่อกันสองมื้อ นะคะ อ่าฝนตกติดต่อกันสองมื้อก็อากาศก็ เย็นลงอยู่จักหน่อยเนาะแต่ว่าก็มีร้อนอยู่นะคะแต่ว่าก็บ่ทันได้บ่ถึงกับว่าร้อนคือจั่งก่อนก่อนหน้าที่ฝนสิตกนะคะพี่น้องเย็นลงมาอยู่พี่น้องค่ะแล้วก็ โอ้พ่อแม่พี่น้อง อ่าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่หม้อง หมู่บ้านที่มีเห็ดนั่นนะก็สิดีเนาะพี่น้องเพราะว่าฝนตกนี่ก็เห็ดก็สิเกิดเด้เดะมีเห็ดหลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้องโอ้ยอยากไปอยู่หมู่บ้านที่เป็นแบบ หาเห็ดหาดอกกระเจียวซั่นเดะพ่อแม่พี่น้องค่ะแอดแอดมักแบบนั้นนะคะหาเห็ดหาดอกกระเจียว หาหน่อไม้ แล้วก็หาหามันแซงพี่น้อง รู้จักมันแซงบ่ <laughs> พ่อแม่พี่น้องรู้จักมันแซงบ่ ฮั่นล่ะพ่อแม่พี่น้องคะแอดเคยไปอยู่นะคะหมู่บ้านอันนี้นะคะผู้หมู่บ้านที่มีที่ไปหาแมงหาแมงหาดอกกระเจียวหาเห็ดหาหน่อไม้หามันแซงแอดเคยไปอยู่นะคะตั้งแต่สมัยอ่ายี่สิบสองปีขึ้นหลัง แอดไปเป็นแอดไปแอดเป็นลูกสะใภ้อยู่ทางมุกดาหารแต่ก่อนนี่นะคะตอนนั้นแอดก็ประมาณสักยี่สิบกว่าปีนี่ล่ะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดแอดไปเป็นสะใภ้อยู่ทางมุกดาหารโอ้พี่น้องอ่าบ้านเพิ่นเป็นธรรมชาติดีมากๆเลยนะคะพี่น้องคะ เพิ่นนี่บ่ค่อยได้ซื้อกับข้าวปานใดเดะพี่น้องเพิ่นไปหาหน่อไม้หาเห็ดหาแมง หาตึกปุงตึกป่าจั่งซี้แหมพ่อแม่พี่น้องค่ะอู้ดีอีหลีบรรยากาศบ้านเพิ่นอยู่อยู่อยู่อั่นตีนภูน่ะนะพ่อแม่พี่น้องค่ะอยู่มุกดาหารเนาะก็สิมีมีภูเขา หั้นล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแอดไปเป็นสะใภ้ตอนที่แอดอายุยี่สิบหกปีนั่นล่ะแอดไปอยู่หั้นบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแต่ว่าอยู่นี่ บ่มีหม้องหาเด้อพี่น้องเด้อบ่มีหม้องหานะคะอยู่นี่แอด อาบ้านแอดอยู่นี่ก็สิเป็นเข้าเข้าเขตอำเภอเมือง อยู่ในอ่าอำเภอเมืองนะคะพี่น้องคะ ก็สิมีแต่ทุ่งนา แล้วก็สิมี ทุ่งนาก็เพิ่นซื้อไว้หมดแล้วเพิ่นก็เหลือแต่มาเฮ็ดหมู่บ้านจัดสรรพ่อพี่น้องบ่มีหม้องหาเห็ดหาหาอิหยังเดะพ่อพี่น้องแถวบ้านเบิ่งแล้วรวยนี่ปัจจุบันนี่บ่มีหม้องหาเห็ดหาหยังแอดแอดก็เลยว่าอยากไปอยู่แถวนั้นแถว อ่าแถวอั่น หมู่บ้านที่เป็นแบบนี้ที่หาเห็ดหาหากับข้าวกับน้ำในป่าในหยังซี้นะพ่อพี่น้องค่ะแอดมักบรรยากาศจั่งซั้นเป็นธรรมชาติดีแล้วก็ บ่มีบ่มีสารพิษจั่งซี้นะประมาณนั้นพ่อพี่น้องคะกับข้าวกับน้ำก็สิบ่มีสารพิษหน่อไม้ก็หาเองตามธรรมชาติพวกมะลงแมลง พวกดอกกระเจียวพวกเห็ดอิหยังต่างๆพวกมันแซงจั่งซี้นะพ่อพี่น้องคะโอ้ยดีอีหลีพ่อพี่น้องแอดยอมรับเลยนะคะพี่น้องคะเอาพี่น้อง เว้าสู่กันฟังเนาะสมัยก่อนตอนที่อ่าแต่งงานใหม่ๆนะคะพี่น้องคะ ประมาณยี่สิบกว่าปีขึ้นหลังพุ่นละแต่ลูกชายก็ได้ยี่สิบสองปีแล้วเนาะพี่น้องอืมโดนปานใดพี่น้องว่า เอาก็สิมีประมาณนี้นะคะพี่น้องคะมื้อนี้แนวทางจากปู่ชีปะขาวนะคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องที่รับชมรับฟังค่ะขอบบุญขอบคุณมื้อนี้นะคะแนวทางจากปู่ชีปะขาวค่ะพี่น้องคะพอตะเว้าถึงก็มาแล้วลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะคะพี่น้องเอามื้อนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลา พ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี